โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะ คุณพ่อคะตอนนี้เป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วพี่เวี
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
ยเป็นไงบ้าง
ดีครับสนุก
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมพี่หลังจาก
อ่า
ตอนนี้ต้องมาช่วยดูแล
ก็เปลี่ยนนะครับ
อืม
ก็นั่นแหละ เหมือนเราก็ได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับ กับลูกอะไรเงี้ย หลายๆอย่างที่เรา มันเป็นสิ่งใหม่มากๆในในชีวิตของผมอะนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยมีลูกอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พอเรามีมันก็คือสิ่งพิเศษเนาะ
อืม
อาจจะอาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข
อืม
มันเหมือนกับที่ ทุกคนที่เคยมีลูกบอกเลยว่า เออมัน มันจะมีความสุขนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ที่ผ่านไปเร็ว เราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ผมก็พยายามที่จะมีเวลาให้เขาเพราะว่าผมก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าก็จะแบบ พักงานละครอะไรเงี้ย อ่าพักงานที่เป็นแบบการถ่ายทำยาวๆไปก่อนช่วงประมาณสักห้าหกเดือนอะไรเงี้ยแล้วพอทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเริ่มกลับมารับงานจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บครับ
อืม
เพิ่งพาน้องไปเที่ยวมาด้วยคืออันนั้นเป็น
อืม
ใช่
แบบเหมือนทริปยาวของเขาเลยไหมคะ
เป็นทริปยาวของเขาครั้งแรกก็คือจริงๆแล้วเราเราตั้งใจว่าเราอยากจะไป เอ่อพักผ่อนที่ภูเก็ต
อ่าฮะ
แล้วไปมามันก็ยาวไปเรื่อยๆฮะ เราก็ถือว่าเป็นการ เดินทางครั้งแรกด้วยกันกับกับลูกแล้วก็แฟนกับภรรยาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออ มันก็เป็นการพักผ่อน
อืม
ของเราด้วยในช่วงเพราะช่วงเดือนแรกนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้นอนเนาะ เอ่อพอเริ่มเข้าเดือนที่สามเงี้ยก็เริ่มแบบว่าโอเคเขาเริ่มรู้ตัวตนเนาะว่าเขาแบบว่า เออฉันมาอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เริ่มนอนเยอะขึ้น ทุกๆอย่างมันก็เริ่มแบบว่า ลงตัว
อืม
แล้วเวลาเดินทางมันก็สนุกอ่ะมันก็คงแบบว่ามีเหนื่อยบ้างแหละใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายมัน เราได้ออกจากบ้านบ้างเราได้พาภรรยาไปเห็นธรรมชาติ ให้เขาได้พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยผมว่า มันก็ทำให้เขาได้รีแลกซ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ไม่งั้นถ้าถ้าอยู่แต่บ้านตลอดผมว่าเครียดนะ
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะต้องเตรียมตัวเยอะไหมคะแบบ
เตรียมตัวเยอะแต่จริงๆเราเราเราก็แค่พร้อมตั้งรับในทุกๆเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแหละเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะมันก็คือเราก็มีหน้าที่ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
ความที่แบบลูกเล็ก
อะไรเงี้ยก็ของเยอะ ใช่ไหมเพราะพอลูกยังเล็กอยู่ของก็จะเยอะหน่อย แต่เราก็ มันทำให้เราเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ของที่มันได้ใช้จริงๆหรือว่าอะไรแบบ ถ้าเราเดินทางกับเขาจริงๆหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่เราเตรียมไปอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ไปมาทั้งหมดกี่กี่วัน
โอ้ไปมายี่สิบกว่าวัน
อืมกี่กี่จังหวัด
แล้วพี่เวียขับรถเองด้วยไหม
ขับรถเอง
อืมกี่จังหวัดคะ
ทั้งหมดอ่ะก็ทุกจังหวัดที่ลงภาคใต้อ่ะ
ก็คือไล่ไล่ใต้ไปเลย
ทั้งแวะหมดทุกจังหวัด
ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
เออ
ทั้งหมดที่เป็นด้ามขวานอ่ะ
จริงๆไปสุดที่ไหนคะ
ทุกจังหวัดเลย
จริงๆไปสุดที่
เบตง
อ่ะอุ้ย
แล้วระหว่างทางมีงองแงไหมหรือว่า
อ้าวก็เลย
หลับ
เออเออ
ปรึกษาหมอ
อ่า
เขานั่งคาร์ซีทได้
อืม
หกชั่วโมงยาวๆก็ได้
อืม
แต่ก็แนะนำว่าสักสองชั่วโมงเพราะจริงๆเขาก็ต้องกินนมอยู่แล้วแล้วผมผมเป็นคนแบบเหมือนหวานเย็นน่ะขับไปเรื่อยๆพัก เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือเราจะพยายามแบบว่าเป็นทริปที่ relax จริงๆได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
จะไม่ให้ทรหดเหมือนเราไปเองนึกออกไหม เราแบบว่าไปค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพอ
ความรู้สึกการที่มีน้องด้วยกับการตอนสมัยนู้นที่ยังไม่มีแล้วเดินทางมันต่างกันเยอะเลยไหม
ต่าง
อืม
คือเราตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราแบบ เอ๊ะเราเราจะทำยังไงเพราะว่าปกติ เวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีเวลาที่เราได้ไปเที่ยวใช่ไหมแต่พอเราพาลูกกับภรรยาไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้เที่ยวแบบเต็มที่ แต่เราต้องเที่ยวด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยเพราะเนี่ย มันก็จะมีมันถึงต้องใช้เวลาหลายๆวันไง
อืม
เพราะถ้าไปแป๊บเดียวเนี่ยมันคงมันคงเหนื่อยมากแต่พอมันไปหลายๆวันเนี่ย
อืม
ก็จะมีเวลามากขึ้น ลูกหลับใช่ไหมก็จูงมือกันออกไปทะเล
เออ
อืม
เข็นลูกไปด้วยนางหลับอยู่ไงเข็นไปด้วยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ relax relax
อืม
อย่างสามเดือนที่ผ่านมามันมีอะไรที่มันว้าวๆในชีวิตไม่รู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยหรือว่าเอ้ยเราไม่น่าเราผ่านตรงนี้มาได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
พอ
มันว้าวทุกช่วงนะเพราะว่า มันว้าวตั้งแต่ช่วงแรกก็คือเขาออกมาได้ไงนะใช่เพราะว่าเขาอยู่ในในท้องวิกกี้ใช่ไหม
เออ
แล้วแล้วออกมาอุ้มอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาออกมาแล้ว
อ่า
อืม
ตัวเขาใหญ่อ่ะแล้วก็ถามคุณอุ้มท้องได้ไงเนี่ย
อืม
อ่า
ใช่ไหม แล้วพอเขาเริ่มมีพัฒนาการอะไรมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะว้าวขึ้นทุกวันน่ะ ทุกเช้ามันจะมีเรื่องใหม่ๆของเขาเริ่มมองเริ่ม เริ่มแบบอ้อแออ้อแอเริ่มพูด
อืมอืม
เริ่มมีพัฒนาการต่างๆเราก็รู้สึกว่าเออดีจังที่ในช่วงเวลาเนี้ย
อุ้ยเอาแล้ว
เราไม่เป็นไรครับ ในช่วงเวลาเนี้ย
ดีใจในช่วงเวลาเนี้ย
ช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่ไม่ร่วง
ใช่ นั่นแหละครับ เราได้อยู่กับเขาตลอด
อืม
ใช่ไหม คือ ผมเชื่อว่าทุกๆครอบครัวก็อยากจะมีช่วงเวลานี้แต่บางบางครอบครัวก็อาจจะแบบต้องทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาจะมีวิธีการของเขาแต่เราอ่ะคือด้วยความที่ เนาะเราทำงานมาเยอะมาก
อืม
อืม
เรามีลูกได้จังหวะที่โอเคเราเราพอพักได้อย่างเงี้ยเราก็เออเป็นจังหวะที่ดีแล้ว
อืม
เราก็ได้อยู่กับเขาแบบว่าเต็มๆอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เราไม่ได้มีพี่เลี้ยง
ไม่มีครับ
เออทำไมถึงตัดสินใจไม่เลี้ยงกันเองสองคน
อืม
ก็คุยกันนะว่าแบบ
อืม
เรามาลองกันก่อนไหมว่าว่าว่าเราไหวหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยมาคุยกัน step ต่อไปแต่ณตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าโอเคอยู่
อืม อืม
โอเคอยู่
อืมอืม
ถ้าในวันที่ที่ติดภารกิจกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาม่าก็คือคุณแม่ของวิกกี้
อืม
ก็จะมาช่วย
อืมอืม
บ้างแต่ว่าก็น้อยครับน้อย
อืม อืมจริงๆหลายคนการเป็นคุณพ่อกลัวการล้างก้นให้ลูกสำหรับเรามีปัญหาตรงนี้นะ
ไม่ฮะผม ผมหน้าที่ผมเลย
อ่า
คือสลับกัน ผมว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ ผมว่ามันมัน ผมไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าว่าว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะจริงๆผมโทษนะผมผมเลี้ยงน้องหมาตั้งห้าตัว
อืม
ผมก็เก็บอึเก็บฉี่เขามาตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตใช่ไหมฮะ
อืม
ลูกเรายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ลูกในสายเลือดอ่ะ
อืม
กินยังได้เลยครับ
อืม
โอ้
กิน กินกิน
รักรักลูก
ไม่มีแบบไม่มีแบบฮ่าอย่างนี้เลยเหรอ
ช็อตช็อตช็อต
เออ
ไม่ช็อต
ภาพขึ้นมาเลยนะ
คือเรา
เอาเหรอ
เออ
ไม่ไม่หรอกคือ ไม่สิคือ มันมันมันไม่ได้น่ารังเกียจเลย
เออเออ
นะเราก็เราก็เห็นเราก็ยังเช็ดก้นเรา
อ่าอ่า
ทำไมก้นลูกมันสบายสบายอยู่แล้ว
มันแบ่งหน้าที่กันชัดเจนไหมคะพี่เวียใครทำอะไรหรือเวลาไหนอะไร
เออ
หน้าที่ที่เราทำไม่ได้ ก็จะเป็นฝั่งคุณแม่จัดการเรื่องของการให้นมเรื่องของการ
ให้นม
อะไรต่างๆที่จะเป็นที่เป็นที่เป็นคุณแม่อะไรเงี้ยส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นจับเลอ อ่าเล่นด้วยอาบน้ำ ทุกอย่างก็คือจะคอยช่วย support เขาหมดแล้วก็จะสลับกันดูแลเปลี่ยนเพื่อนก็สลับกัน
อืม
ผมว่างผมก็เปลี่ยนเพราะตอนนี้เราทำกันหมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะแล้วเวลาสวีทกันสองคนนะครับเพราะว่าแม่อาจจะมีตอนหลังคลอดอารมณ์แบบมาห้องอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มียังไงบ้าง
เวลาสวีทกันสองคนก็จะพยายาม ให้มันมี moment นั้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่ เหมือนพอจะสวีทแล้วอ่ะมันก็มันมันเหมือนมันเหมือนตลกเลยอ่ะลูกลูกก็จะแบบว่าตื่นอ่า
ลูกตื่นเหรอ ไม่รู้
หรือแบบว่า แบบว่าจะแบบ คือจริงๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ที่ ที่รองลงมาจากจากจากการเลี้ยงลูก แต่ความรู้สึกของผมก็คือมันก็ต้องมีอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการแบบสวีทหวานกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่เวียครับแต่มันก็มีดราม่าแบบชาวเน็ตมาช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เวียก็โดนอยู่
โอ้มันเป็นเรื่องปกติครับซึ่ง แต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านที่แตกต่างกัน
อืม
แล้วเด็กแต่ละคนก็มีนิสัยที่เขาได้มาหรือบุคลิกต่างๆของเด็กตั้งแต่เกิดก็ไม่ไม่มีใครเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราเอาวิธีที่เรารู้สึกว่าเรา เหมาะกับครอบครัวเรา
อืม
ง่ายที่สุด คือเราเราก็รับฟังนะบางทีแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้อ่าน ก็มีเพื่อนมีแม่มีอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำก็จะสอนเราอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกนะว่า แต่เอาเอาจริงนะก็เลี้ยงเลี้ยงกันเองเถอะอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงไปเลยเพราะว่า แต่ละแต่ละบ้านก็มีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่าง วิลินเขาก็เลี้ยงง่าย
อืม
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 เลี้ยงง่าย
ถ้าเลี้ยงง่ายนี้ต้องมีคนนะ
เออ
ก็
นะ
แหมก็อยากมีนะ
เออ
อยากมีอยากมีแต่ว่ามันก็มีช่วงช่วงระยะเวลาพักพักฟื้นเพราะว่าเราผ่าเนาะ
อื
มแล้วจริงเรางานและงานละครเรางานแสดงเราเราวางแผนยังไงบ้างหลังจากที่ลูกครบหกเดือนแล้ว
โอ้จริงๆผมผมมีมีภาพยนตร์อยู่แล้วที่จะต้องเริ่มถ่าย
อืม
ช่วงประมาณกลางปีไปแล้ว
อืม
หนึ่งเรื่อง แล้วก็ งานละครก็น่าจะเป็นหลังจากนั้น อะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ได้แบบวางแผนอะไรชัดเจน
พี่เวียที่พี่เองไว้ลูกอีกคนที่สองนี่จะเป็นผู้หญิงอยากได้ผู้หญิงไหมครับหรือว่าอะไรค่า
ก็คุยคุยกันอยู่ครับคุยคุยกันอยู่กับกับกับวิกกี้ว่าแบบยังไงอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับว่า หลายๆคนบอกถ้ามี ก็เหนื่อยทีเดียวใกล้ๆกัน เพราะถ้าถ้าห่างกันมากแล้วอาจจะแบบว่า เออมันอาจเออมันอาจจะแบบว่าฉันฉันชิลแล้วอ่ะ
ช่วงวัย
อ่า
ลูกโตแล้วเลยถ้าจะกลับไปมีอีกสักคนหนึ่งอาจจะแบบไม่อยากแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามีก็ให้
ยาก
ติดติดกัน
ต่อเนื่องกันใช่ครับ
แล้วที่อย่างใจพี่เองอยากมีผู้หญิงหรือผู้ชาย
ของผม ถ้ามีผู้หญิงก็อยากมีผู้ชายใช่ครับ ใช่
โอเคครับ
จริงครับ
อ่ะพี่เวียฝากหนังหน่อยค่ะหก
อ่ะ
ได้ครับก็บ้านเช่าบูชายัญ
เมษา
Home for Rent นะครับผมก็เป็นภาพยนตร์แนว เขย่าวขวัญแล้วกันยังไงดีอ่ะมันเป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องของลัทธิอะไรอย่างเงี้ย ที่คน ให้เช่าบ้าน
อืม
ซึ่งเราเราไม่รู้เลยว่า ผู้เช่าเนี่ยที่เขามาในคราบแบบว่าดูดีคุณหมอหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมาเช่าบ้านเราอยู่แล้วก็ไม่ได้ต่อรองเรื่องราคาเราก็เชื่อใจและสุดท้าย มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันที่แบบว่าเฮ้ย เขาเอาบ้านเราไปทำพิธีไสยศาสตร์บูชายัญ ซึ่งมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว ของเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มันเป็นแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็นำมา ร้อยเรียงแล้วก็เล่าขึ้นใหม่
อืม
ด้วยสไตล์ของพี่จิม
อืมพี่เวียเหมือนเมื่อกี้ตอนแถลงข่าวมีแบบเศร้าๆซึมๆอันนี้คือ อินกับบทป่ะฮะ
อ๋อใช่ฮะมันเป็นมันมันเป็นใน character
อ๋อ
อ๋อ
ทุกคนว่าเออทำไมทำไมเหมือนน้ำตาจะไหล
นึกว่าเป็น method
ไม่ไม่ไม่ฮะง่วงด้วย
จริงๆไม่ต้องเล่าทุกเรื่องหรอกนะ แหมเล่าทุกเรื่องแก่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเอาพี่เวียต้องผมนิดนึงครับพี่เวียต้องต้องนิดนึงครับนี่ method method
ภูมิใจยังนอนหลับไหม
ไม่ก็คิดว่าเออร้องไห้ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
character method
character เธอ
เป็น method
ไม่น่าเลยจบ
พี่โจเผื่อแผ่ด้วย
พี่เวียค่ะ
เสียงก็เสียงก็กูอยู่นั่นน่ะ
ครับ
โซหรือสี่ได้เท่านั้นแล้วค่อยมาทางพี่
พี่เวียจากกล้องนี้ด้วยนะ
พี่เบียร์เขามีค่ะ
โอ้ แซงคิวอ่ะ
มันใกล้มาก
อีกรูปนึงครับพี่เบียร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่เวียกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ตำนานนะ
พี่หอมเดี๋ยวส่งให้ ช่องเจ็ดค่ะ
อ่ะช่องเจ็ด
ครับ ครับ
เรียกต้องน้องด้วย
ครับขอบคุณครับ
พี่เวียร์โทษดุ
ครึ่งนะ
พี่เวียร์คะกล้องนี้หน่อยค่ะ พี่เวียร์คะกล้องนี้หน่อยค่ะ
เออ